Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูจิ้งหรีดขาวนะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าจิ๊โป่มนะ นี่เราเพิ่งไปหามา เดี๋ยวให้ดูตัวเป็นๆเลยอ้ามันจะออก มันออก มันออก มัน <laughs> นี่ตัวมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน อ้าว มันกัด นี่มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้จิ้งหรีดขาวนะคะ แล้วก็ไปทำกับข้าวได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูวิธีการหาจิ้งหรีดนะคะ จิ๊โป่มคนอีสานเขาเรียกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้เนาะ มันกัดมาหันยังเจ็บเลย กำลังสิรีวิวล่ะ โดดออกมาจับปุ๊บมันก็กัด <laughs>
รอสมุดเขียวนำเขา
เขาก็นัดมื้อใดล่ะสมุดเขียว ฮะ ก็สิต่อแล้วเร็วแต่แต่เก่าเป็นสองมื้อสามมื้อพุ่นนี่
เขาต่อนั่นนี่มันขึ้นโทรศัพท์ข่อยแล้วนั่น
ฮะ
คุ้มครองได้แล้วนั่นแต่ว่าเว้น
ซุมื้อนี้เขาย่างเข้าเซเว่นเขาก็ต่อได้แล้ว
เออ หกร้อยอ่ะเขาต่อมันหกร้อยกว่าข่อยเก็บเนาะ เพราะมันเก้าเดือน
นั่นหัวขาดฟาดบ่
มันอันเดือนนั่นพฤศจิกามันให้ไปเสียสองร้อยเขาต่ออีหยังก่อเบียน มันว่ามันว่าต่ออีหยังอีกแล้วนี่ แต่ว่าสั่นแม่ก็สิลืมๆจังซี่ล่ะบ่บ่ต่อไว้ ยามมีหยังมันอันตรายมันว่า อันเดือนพฤศจิกาจังมา
มันสิเบิดอายุแต่ตัวนี้
จากขอยก็บ่เข้าใจต้องถามยายหมอ
สิเบิดอายุมันสิเบิดอายุ ต่อไปบ่กี่เดือนก็เบิดอายุนั่นล่ะ โอ้ยมันจับยากอันไส้อยู่คอมันแหมข้อยบ่เห็นเส้นไส้มัน หึ ต้องเล็บมือยาวๆจกขึ้นมาหั่นตั่ว ฉีกฮอดคอมันแหมเอาอยู่บ่ อือไม่เห็นตัวนี้บ่เห็น จกหาได้ก็บ่เห็น อืม อืม แซ่บดีแท้
นี่เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าว
มาทุ่งนามันมี
อันที่เราไปกลนน้ำไผ่หน้ามันก็ตัวใหญ่ไปไปกลนน้ำโขกเราไปกลนใต้ต้นไม้
อืม อืม
ตัวใหญ่ๆแบบนี้เราขายได้ตัวละบาทยี่สิบสตางค์นะคะ ตัวละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ อันนี้คือขายได้ ถ้าหาได้เยอะๆนะ เอาขี้ตรงคอออก แล้วก็ตรงตูดออก แล้วก็จะเหลือแต่ไขมันนะจ๊ะ ที่เห็นขาวๆนี่คือไขมัน แล้วก็ไข่
ลองลองผู้จัดการนั่น บอกก็ได้ อีจอยวะ
ผักเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีแตงกวาข่า แล้วก็ผักบุ้งนะคะ เราลวกสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินกับเมนู ป่นจิ้งหรีดขาวนะคะ ป่นจิ๊โป่มนะคะ ภาษาอีสานเขาเรียกนะ ดูหน้าตากันเลยว่าทำยังไงค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำพริกของ จิ้งหรีดขาวนะคะ อันนี้เราก็นำไปคั่วเรียบร้อยแล้ว คั่วใส่เกลือใช่ไหมแม่ โอเค อันนี้คั่วใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำพริกกันเลยค่ะ โอเค อ่ะ ตามได้เลย อันนี้ก็คือโขลกพริกละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่จิ้งหรีดขาวลงไปเลย หรือภาษาอีสานเรียกจิ๊โป่มนะคะ แล้วก็ ตำให้มันละเอียดเลย แซ่บแซ่บนัวนัว แซ่บนัวครัวป้าสอ ก็ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ต้นหอม ตามด้วยผงนัว นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของจิ๊โป่มนะทำน้ำพริก ทีนี้เราก็จะตักไปใส่หม้อนะคะ เพื่อทำเครื่องปรุงต่อ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เฮ้ยหอมมากเลยอะ่ะ มันก็จะมีความมันในตัวอยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวดูวิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธีปรุงเนาะ เดี๋ยวแม่จะปรุงให้ดู ก็ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะคะ ใส่พอสมควรเนาะ เครื่องปรุงหลักๆก็จะมีแค่ เอ่อ อะไรนะ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใส่พริก
ต้นหอม
ตามด้วยต้นหอมแล้วก็หอมแดง อันนี้คืออร่อยแล้วนะ ก็คือใส่แค่นี้ อาหารอีสานไม่ต้องใส่อะไรมาก บางทีก็ใส่แค่น้ำปลาร้า แค่นี้ก็อร่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้าโอเค เรียบร้อยแล้วเมนูวันนี้ป่นจิ๊โป่มนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยค่ะ อาหารอีสานก็จะมีแต่ผักกับน้ำพริกนะคะ ให้ดูหน้าตาก็จะประมาณนี้
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.